นิชา นิชา นิชานอนกับเอมได้ไหม ได้ไหม อืมงั้นนอนกับป๊าป๊าได้ไหม
แยก
งั้นเดี๋ยวเอมไปเรียกป๊าป๊าให้
อืม
เอาไหม
แยก
อืม ถ้าเอ็มไปเรียกป๊าป๊าแล้วอ่ะ นิชาต้องนอนนะ โอเคไหม
เท
งั้นนอนรออยู่นี่ อย่าไปไหน โอเคไหม
เท
บ๊ายบายก่อน เดี๋ยวเอ็มไปเรียกป๊าป๊านะ
แยก
ไปแล้วนะ
ไป
ฮะ ไปแล้วนะ
ไป
ไปแล้วนะ
ไป
เออ